อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะนับถอยหลังไม่ถึงสองสัปดาห์แล้วนะคะไทยก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะที่ผ่านมาปัญหาอุบัติเหตุก็ยังคงแก้ได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะคนไทยยังคงเสียชีวิตสูงปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนค่ะที่ผ่านมาสาเหตุหลักๆก็ยังคงอยู่ที่เมาแล้วขับอยู่ดีนะคะในช่วงของเทศกาลก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตสูงสุดด้วยทั้งที่เรื่องของโทษการปรับกฎเกณฑ์ต่างๆเรื่องของการถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่และโทษจำคุกก็แรงมากขึ้นด้วยนะคะลองมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเครือข่ายนักวิชาการก็ออกมาระดมความเห็นกันว่าเรื่องนี้ต้องสื่อสารกันอย่างจริงจังแล้วนะคะว่าเมาแล้วขับในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันเคลียร์ไม่ได้นะคะไปที่ไหนก็ต้องไม่รอดค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างกรณีเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายรับโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีเลยนะคะปรับอยู่ที่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตในการขับรถทันทีด้วยจากการพูดคุยที่ผ่านมาจึงมีการเน้นย้ำไปถึงช่องว่างสำคัญในการสื่อสารเรื่องของเมาแล้วขับบทบาทของการสื่อสารการติดตามและการขยายผลให้สังคมตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งพบว่าประชาชนเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่าพอเกิดเหตุเมาแล้วขับปุ๊บเนี่ยสามารถเคลียร์กันได้ค่ะพอเคลียร์กันได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าความรู้เรื่องกระบวนการการตรวจบทลงโทษทางกฎหมายจึงมีประชาชนที่ไม่ค่อยให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่จึงมีข้อสรุปจากวงเสวนาการพูดคุยในครั้งนี้ว่าควรจะมุ่งเน้นพัฒนารูปแบบการสื่อสารและเนื้อหาประเด็นนี้ให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นมีบางช่วงบางตอนนะคะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะอธิบายให้ฟังว่าโทษของเมาแล้วขับนั้นหนักแค่ไหนและยืนยันว่าเคลียร์ไม่ได้นะคะถ้าเกิดเหตุจริงค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคนที่เมาแล้วขับเนี่ยถ้าทำผิดครั้งแรกจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดกระทำผิดซ้ำภายในสองปีครับโทษจะขยายเป็นสองปีและมีโทษปรับถึงหลักแสนบาทแล้วก็ต้องฟ้องคดีต่อศาลจังหวัดนะครับและถ้าเกิดการเมาแล้วขับเนี่ยไปทำให้ชนคนเจ็บสาหัสหรือตายก็จะมีโทษสูงขึ้นอีกถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ยโทษสูงสุดถึงถึงสิบปีเลยอันนี้กฎหมายมีอยู่แล้วเนาะด่านเมาทุกแห่งมีกล้องนะครับมีกล้องบันทึกภาพกล้องที่ติดหน้าอกของตำรวจจราจรนะครับมีการบันทึกระบบที่เรียกว่าระบบ ที พี ซี ซี ซึ่งเป็นระบบ checkpoint ของของตำรวจการบันทึกในเรื่องของการตรวจเครื่องมือตรวจแอลกอฮอล์ทั้งเบื้องต้นและบันทึกผลก็มีบันทึกจำนวนไว้หมดเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกครับที่ที่จะมีกระบวนการเคลียร์ได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกการนะคะจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยย้ำว่าปัญหาเมาแล้วขับเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดต้องปรับการสื่อสารนะคะในสังคมเนี่ยมองว่าแม้กระทั่งการทำข่าวตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่ฝั่งของสถานผู้ประกอบการประเด็นเคลียร์ไม่ได้ณจุดตั้งด่านการตรวจจับการแสดงรายละเอียดการตรวจวัดแอลกอฮอล์และการตรวจสอบกรณีการกระทำผิดซ้ำในที่เกิดเหตุรวมไปถึงความสำคัญเรื่องของการนำเสนอโทษทางกฎหมายที่มีความชัดเจนการติดตามการขยายผลไปสู่เรื่องของการลงโทษและการเยียวยาจึงยังคงเป็นประเด็นที่ต้องเน้นย้ำให้สังคมเข้าใจร่วมกันค่ะ
ที่พอคนเมามาเจอด่านปุ๊บจะคิดว่าอุ๊ยปฏิเสธก่อนไม่เป่าต้องแกล้งว่าเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกกลายเป็นข้อความที่คนส่วนใหญ่น่ะรับรู้ว่ามันมีทางหลีกเลี่ยงความเข้มแข็งในการทำงานหรือว่ากฎหมายที่ประเทศเราบังคับใช้เนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะก็แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดเป็นช่องว่างค่ะในการสื่อสารระหว่างตัวบทกฎหมายหรือว่าการบังคับใช้ต่างๆเนี่ยมันไปไม่ถึงการรับรู้ของประชาชนหรือเปล่าถ้าฉันเมาแล้วขับเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมีช่องทางในการเคลียร์ได้หรือเปล่าหรือว่ามันง่ายคุณมีเงินจ่ายค่าปรับแค่นี้คุณก็รอดตัวแล้วก็กลายเป็นเหมือนว่าการความเข้มแข็งที่เราได้สร้างขึ้นเนี่ยพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเนี่ยไปไม่ถึงการรับรู้ของประชาชน
เรามีกฎหมายเราแก้กฎหมายเช่นล่าสุดปีหกห้าเราแก้กฎหมายเรื่องของการถ้าดื่มขับผิดซ้ำเนี่ยจะต้องมีบทลงโทษศาลปรับและจำคุกด้วยเสมอเนี่ย แต่ในการเอามาใช้จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีจุดโหว่นะฮะก็ยังไม่สามารถทำได้ตามข้อกฎหมายทั้งหมดสังคม ส่วนใหญ่ยังคงมองว่าเรื่องของ ดื่มขับเนี่ยหรือเมาขับเป็นเรื่องที่เคลียร์ได้
ก่อนหน้านี้ค่ะนักวิชาการหลายคนก็บอกว่าถ้าหากเราวิเคราะห์กันถึงปัญหาเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการบังคับใช้กฎหมายนะคะที่ยังไม่เอาจริงเอาจังค่ะมีหลายมาตรฐานด้วยทำให้ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงที่สุดติดอันดับโลกนะคะในขณะเดียวกันค่ะแม้ว่ากฎหมายโดยทั่วไปอาจจะไม่มีปัญหามากสักเท่าไหร่เนื่องจากข้อหาเมาแล้วขับนั้นมีโทษจำคุกที่รุนแรงอยู่แล้วนะคะแม้ไม่เกิดอุบัติเหตุสิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายให้เที่ยงธรรมมากที่สุดค่ะ